สวัสดีค่ะ แฟนคลับและ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะแอดจะพามาชมบรรยากาศนะคะ บรรยากาศงาน ผ้าป่ามหาชนนะคะ ที่วัดศรีจุมที่วัดจุมศรีพัฒนารามนะคะ อยู่ที่อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานีนะคะ แอดจะพาไปชมบรรยากาศกันนะคะ ว่าวันนี้คนมาเยอะมาเนืองแน่นขนาดไหนนะคะ วัดแทบแตกเลยนะคะ วันนี้แอดก็อยากจะให้ เอฟ ซี นะคะ ลองไปดูว่า งวดที่แล้วนะคะ มี สายบุญนะคะ มีโชคมีลาภกันนะคะ แล้วก็วันนี้ก็จะมี มา ทอดผ้าป่าที่วัดจุมศรีพัฒนารามกันนะคะ มากันเยอะมากเลยนะคะนะคะ ส่วนแอดก็ได้ทำบุญร่วมไปกับทางวัดแล้วนะคะ โอนเงินเข้าไปช่วยทางวัดแล้วนะคะ นะคะ แอดก็ได้ทำบุญร่วมกับทางวัดจุมศรีพัฒนารามไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เผื่อแผ่ไปถึง เอฟ ซี แล้วก็แฟนคลับทุกคนเลยนะคะ แล้วก็นี่คือนะคะ บรรยากาศของวัด จุมศรีพัฒนารามนะคะ มี รถ เยอะมากนะคะ มาจากทั่วสารทิศนะคะ จอดยาวเป็นกิโลนะคะ ใครหาที่จอดได้ก็จอดกันไปเลยนะคะ เดี๋ยวมาชมบรรยากาศกันนะคะ ว่ามีต้นต้นเงินต้นทองต้นที่ ทำเป็นต้นผ้าป่านะคะ ของแต่ละคนแต่ละกลุ่มนะคะ เพื่อที่จะมารวบรวมนะคะ สร้างศาลากับหลวงปู่นะคะ อยู่ที่วัดจุมศรีพัฒนารามกันนะคะ เห็นไหมคะ แต่ละคนโอ้โหมีต้นเงินมานะคะ บางคนก็มาเป็นกลุ่มเป็นก้อนมาเดี่ยวมาได้หมดเลยนะคะ ท่านสามารถเดินทางมาร่วมทำบุญ กับทางวัดได้เลยนะคะ อยู่ที่อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีนะคะ วัดจุมศรีพัฒนารามนะคะ ก่อนอื่นแอดก็จะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปเด็ดๆที่แอดจะลงให้ในคลิปต่อไปนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆนะคะ ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ งวดที่แล้วนะคะ มี หลายคนนะคะ โชคดีเป็นเศรษฐีกันไปนะคะ แอดให้สามตัวแตกเลยนะคะ แล้วก็แตกทั้งสามตัวแตกทั้งสองตัวนะคะ แต่ว่าทางช่องไม่แนะนำให้เล่นการพนันนะคะ แต่ว่า สามารถที่จะไปช่วยรัฐบาลสลากกินแบ่งรัฐบาลได้นะคะ ส่วนวันนี้นะคะก็ยังไม่ได้สรุปอะไรเพียงแต่ว่าแอดก็จะมียอดผ้าป่านะคะ ยอดผ้าป่านะคะของวัดจุมศรีนะคะ ของทั่วทุกสารทิศนะคะ มาให้แฟนคลับและ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันนะคะ ไม่ใช่ยอดน้อยๆนะคะ เยอะมากนะคะ สายบุญของเราเยอะมากจริงๆเลยนะคะ ส่วนวันนี้นะคะ ก็บรรยากาศของวัดนะคะ ไม่สามารถแอดไม่สามารถที่จะเข้าไปทำคลิปหรือว่าอัดวิดีโอด้านในได้ภายในวัดได้นะคะ ก็คือทางวัดนะคะ ไม่อนุญาตให้เข้าไปบันทึกคลิปวิดีโออะไรได้นะคะ ก็สาวแอดก็ เก็บบรรยากาศภายนอกนะคะของวัดนะคะ มาให้ชมรับชมรับฟังกันนะคะ เพราะว่า แอดไม่สามารถเข้าไปได้นะคะ ทางวัดไม่อนุญาตนะคะ ก็เก็บบรรยากาศไปข้างนอกมาให้ดูนี่ก็คือคุณเดือนสกาวนะคะ เดือนสกาวคนเดิม เดือนสกาว Channel นะคะ สายบุญใหญ่เลยนะคะ เอฟ ซี และแฟนคลับเยอะมากเลยนะคะ สามารถติดตามได้นะคะ แล้วนี่ก็คือ เฮฮาพาม่วนนะคะ แล้วก็พ่อเทืองนะคะ สตาร์ด้านะคะ ช่องยูทูบเบอร์ของเรานะคะ วันนี้มากันเยอะมากนะคะ แต่ไม่สามารถที่จะเข้าไปบันทึกคลิปวิดีโอได้นะคะ แฟนคลับและ เอฟ ซี สามารถชมบรรยากาศภายนอกได้นะคะ ตามที่แอด ได้ลงให้ดูนี่นะคะ ว่าคนเยอะจริงๆ แน่นวัดจริงๆนะคะ มาจาก ทั่วสารทิศนะคะ ด้วยความศรัทธานะคะ และก็ความเชื่อมั่นนะคะ ที่จะสร้างคุณงามความดีนะคะ สะสมบุญไปเรื่อยๆนะคะ ทุกท่านทุกคนสามารถสะสมบุญได้นะคะ เพื่อครอบครัวเพื่อตัวของเราเองนะคะ อย่าหยุดที่จะทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลนะคะ ส่วนแอดก็ได้ทำบุญร่วมกับทางวัดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วนี่ก็คือช่องสตาร์ด้านะคะ พ่อเทืองนะคะ สามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง YouTube นะคะ ทางช่องนะคะก็ ทางช่องนะคะ ช่องสะแบงบ้านนานะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แอดก็ขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะ ดูให้จบคลิปนะคะ เพราะว่าท้ายๆเดี๋ยวแอดจะมี ช็อตเด็ดๆให้ดูกันนะคะว่า จริงๆแล้วนะคะ ยอดผ้าป่าวันนี้สุดยอดมากๆเลยนะคะ เกือบสิบล้านเลยนะคะ มาจากทั่วสารทิศจริงๆ คุณเดือนนะคะ สกาวเดือน Channel ช่องเดือนคนเดิมนะคะ สายบุญนี่ก็คืออ่าตัวบุญอ่าสายบุญตัวยงเลยนะคะ แบบว่าทำบุญเยอะมาก แล้วก็มีโชคมีลาภกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องยูทูบเบอร์ของเราทุกช่องเลยนะคะ ส่วนนี้ก็คือเจ๊แดงนะคะ เจ๊แดง เจ๊แดงคนเดิมช่อง YouTube นะคะ สามารถติดตามได้นะคะ เจ๊แดงเป็นสายบุญแล้วก็มีแฟนคลับและ เอฟ ซี ติดตามเยอะมากนะคะ วันนี้ก็มาร่วมทำบุญนะคะ ทำบุญเยอะมากเลยนะคะ เจ๊แดงนี่ก็ไม่พลาดนะคะ ส่วนแอดนะคะก็จะนำคลิปเด็ดๆดีๆ ติดตามข่าวเด็ดข่าว ข่าวเด็ดข่าวเด่นข่าวดังในทุกช่องทางมาลงให้กับแฟนคลับและ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันนะคะ งวดหน้าแอดก็ อยากจะให้แฟนคลับหรือ เอฟ ซี ของแอดนะคะ มีโชคมีลาภมีเงินมีทองกันนะคะเนาะก็สะสมบุญกันเยอะๆนะคะ วัดจุมศรีพัฒนารามนะคะเนืองแน่นไปด้วยสายบุญนะคะผ้าป่ามหาชนนะคะ ยอดผ้าป่านี้สุดยอดมากๆเลยนะคะ แอดภูมิใจแล้วก็ดีใจมากนะคะ แอดก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ในการทอดผ้าป่าในครั้งนี้นะคะ เพราะว่ามีสายบุญมาเยอะมากนะคะ แอดปลื้มปิติและก็มี แรงศรัทธามีความเชื่อมั่นนะคะ ในการที่จะทำความดีนะคะ ทางวัดจุมศรีพัฒนารามนะคะ วัดปู่ชีปะขาวนะคะ ก็ จะสร้างศาลานะคะ ก็สามารถมาร่วมทำบุญกับทางวัดได้นะคะ ทางวัดไม่มีอะไรที่ จะ ตอบแทนนะคะ นอกจากว่า ทางวัดเนี่ยค่ะ เป็นสายบุญนะคะ เป็นสะพานบุญให้กับสาธุชนทุกคนนะคะ ทั่วสารทิศเลยนะคะ สามารถมาทำบุญได้นะคะ แล้วก็นี่คือยอดเงิน ยอดผ้าป่านะคะ ที่ ทางวัดนะคะ รวบรวมนะคะ ยอดเงินผ้าป่าในวันนี้นะคะ บรรทัดบนนะคะ ก็คือยอด สองล้านหกแสนสามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสามสิบสอง บาท ยอดนี้คือยอดที่ ทาง ผู้ใจบุญสายบุญของเราโอนเข้าบัญชีกับหลวงพ่อทางวัดนะคะ ส่วนบรรทัดที่สองนะคะ ห้าล้านสี่แสนหนึ่งหมื่น เก้าพันเจ็ดร้อยบาทยี่สิบห้าสตางค์ นี่คือยอดอ่า นี่คือยอด อ่าผ้าป่ามหาชนนะคะ ยอดผ้าป่ามหาชนนะคะ สองยอดนี้รวมกันก็จะเป็นยอด แปดล้านห้าหมื่นสามพันแปดร้อยสามสิบสอง บาท ยี่สิบห้า สตางค์นะคะ สาธุสาธุสาธุด้วยนะคะ ขออนุโมทนาสาธุทิพย์ด้วยนะคะ ดูสิคะ ยอดไม่ใช่น้อยๆนะคะ ยอดเยอะมากนะคะ แอดก็ ขอแสดงความ ยินดีกับท่านที่โชคดีนะคะ ที่มาร่วมทำบุญกับทางวัดนะคะ แอดก็ขออนุโมทนาด้วยนะคะ เอฟ ซี และแฟนคลับ ทุกคนคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะไม่พลาดกดติดตามนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆคลิปดีๆนะคะ เดี๋ยวที่แอดจะลงให้ในคลิปต่อไปนะคะ แอดก็จะนำเสนอแต่สิ่งดีๆให้นะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดได้ทำคลิปดีๆเด็ดๆให้กับแฟนคลับและ เอฟ ซี นะคะ ต่อไปนะคะ วันนี้นะคะแอดก็ วันนี้นะคะแอดก็ จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันในคลิปหน้านะคะแอดจะนำเสนอสิ่งดีๆ แล้วก็เด็ดๆมาให้กับแฟนคลับและ เอฟ ซี ทุกคนเลยนะคะแอดก็ขอให้แฟนคลับและ เอฟ ซี ของแอดนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าไข้นะคะ มีโชคมีลาภมีเงินมีทองนะคะ ทุกคนเลยนะคะ สาธุสาธุค่ะ ขอบคุณมากค่ะ